สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวดารานะคะ เปิดลิสต์ซีรีส์เกาหลียอดนิยมคาดว่าจะมีซีซั่น 2 เร็วๆนี้ เมื่อต้นปีแบ็กมีคยอง ผู้เขียนบทของสาวน้อยจอมพลังโดบงซุน ก็ได้สร้างความตื่นตระหนกโดยเปิดเผยว่า เธอได้เริ่มทำงานในบทสำหรับซีซั่น 2 ของละครโรแมนติกคอมเมดี้อันเป็นที่รักซึ่งออกอากาศในปี 2017 นอกจากนี้เธอยังเล่าว่า เธอจะพยายามให้คู่รักที่น่ารักของพักโบยอง และพักฮยองชิกกลับมาพบกันอีกครั้ง และดำเนินเรื่องต่อจากตอนจบของซีซั่น1หลังจากที่คู่รักสามีภรรยาหลังแต่งงานกันและมีลูกสาวฝาแฝดด้วยกัน แฟนๆของสาวน้อยจอมพลังโดบงซูนต่างตื่นเต้นเมื่อทราบข่าวนี้ ละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมจากความสนุกสนาน โครงเรื่องที่ไม่เหมือนใคร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคมีที่น่ารักของสองนักแสดงนำ แม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับการผลิตซีซั่น 2 แต่ด้วยสคริปต์ที่กำลังดำเนินการอยู่ ผู้ชมสามารถตั้งความหวังสำหรับสาวน้อยจอมพลังโดบงซุนซีซั่น 2 ได้เลยค่ะ และละครอีกเรื่องที่มีข่าวลือว่าจะทำซีซั่น 2 คือหนังแอคชั่นระทึกขวัญของ Netflix เรื่อง วากาบอน นำแสดงโดยอีซึงกิและซูจี ผู้ชมทั่วโลกต่างรอคอยวากาบอนซีซั่น 2 มานานกว่า 2 ปี เนื่องจากตอนที่ 16 ของซีซั่นแรก จบลงด้วยฉากที่น่าตื่นเต้น แม้ว่าจะยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการในซีซั่น 2 แต่ก็ยังมีโอกาสสูงสำหรับการผลิตซีซั่น 2 ในเร็วๆนี้ เพราะตามคำบอกของอีซึงกิเป็นไปไม่ได้ ที่วากาบอนจะจบลงด้วยซีซั่นเดียว และการตัดสินใจทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้ชมและผู้ผลิต นอกจากนี้หากมีโอกาสนักแสดงนำก็เต็มใจที่จะกลับมา และละครที่ได้รับการยืนยันแล้วสำหรับซีซั่น 2 คือ Taxi Driver ซึ่งเป็นหนึ่งในละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดทางช่อง SBS ในปี 2021 เรื่องราวของการขจัดความชั่วร้ายของวีรบุรุษทางหลวง ที่ปลอมตัวเป็นคนขับแท็กซี่ ได้นำเสนอภาพที่น่าสนใจแก่ผู้ชม นอกจากนี้หลายคนก็ยังหวังว่า Moon Lover จะกลับมาในเร็วๆนี้ในซีซั่น 2 แต่อย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่ไม่มีข่าวเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เลย ทั้งๆที่เรื่องราวตอนจบของละคร สามารถนำไปใช้ได้อย่างเต็มที่ในซีซั่นต่อไป นักแสดงละครเช่นอีจุนกิและไอยูยังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเต็มใจเสมอหากผู้ผลิตต้องการสร้างภาคต่อๆไป